ไมกี้ การ์เซีย อยากชกกับจอช เทเลอร์ แต่ติดปัญหาที่ท็อปแรง ไมกี้ การ์เซีย อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่น กำลังมองหาคู่ชกที่น่าสนใจ หลังจากไม่ได้ขึ้นชกมานานกว่า หนึ่ง ปี เขาชกได้ตั้งแต่พิกัดรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ จึงมีตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่หลายคน แต่เจ้าตัวยอมรับว่าคงต้องตัดชื่อของจอช เทเลอร์ออกไปแม้ว่าอยากจะชกด้วยก็ตาม โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า จอช เทเลอร์จะเป็นการประกบคู่ที่ยอดเยี่ยม แต่ผมต้องเตือนคุณว่าเขาอยู่กับท็อปแรง ไมกี้ การ์เซีย ให้สัมภาษณ์ สำหรับไมกี้ การ์เซียนั้นเคยเป็นนักชกในสังกัดท็อปแรง แต่มีปัญหากัน จนทางไมกี้ การ์เซียไม่ได้ขึ้นชกเป็นเวลามากกว่า สอง ปี ทั้งๆที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆก่อนหน้านี้ทางไมกี้ การ์เซียนั้นมีข่าวหนาหูว่าเขาจะชกกับแมนนี่ ปาเกียว ก่อนข่าวนั้นจะค่อยๆหายไป ซึ่งการเจรจาของเขากับแมนนี่ ปาเกียว ก็เป็นประเด็นที่ทาง Paradise Sport ต้นสังกัดร่วมของแมนนี่ ปาเกียว มีปัญหากับแมนนี่ ปาเกียวอยู่ และเขาก็ให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่า ผมอยากชกกับเทเลอร์ เขาชกได้ดีมากๆ ในไฟท์กับรามิเรสทำได้ดี เขาคุมเกมได้มากขึ้นเรื่อยๆ และจากนั้นเทเลอร์ก็จับทางเขาได้ และชกเขาร่วงโดนนับไป จากนั้นเขาก็ครองเกมในช่วงยกกลางๆ และต่อมารามิเรสก็เริ่มมีพื้นที่ส่วนตัว ผมคิดว่ามันเป็นไฟท์ที่สูสีมาก ผมคิดว่าเทเลอร์ทำในสิ่งที่เขาควรทำ เขาชกอย่างฉลาด ไมกี้ การ์เซีย ให้สัมภาษณ์นั่นเอง